ตอนที่ สิบแปด ขอโทษ ในนิยายเสียงเรื่องผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ น้ำหอมค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมกับกระพริบตาทีๆ เพื่อปรับให้เข้ากับแสง เธอมองดูเพดานสีขาวนวลอยู่นาน ก่อนที่จะกวาดสายตามองไปรอบๆ นิโคตินนอนหลับอยู่บนเตียงเคียงข้างเธอ พร้อมกับวางท่อนแขนแกร่งของเขาบนเอวคอดของหญิงสาว แม้พยายามจะตาย นิโคตินนอนหลับอยู่บนเตียงเคียงข้างเธอ พร้อมกับวางท่อนแขนแกร่งของเขาบนเอวคอดของหญิงสาว แม้เธอจะพยายามตาย เขาก็จะไม่ยอมให้เธอตาย สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปจริงๆ เธอต้องทำยังไง ถึงจะหลุดพ้นจากผู้ชายสารเลวคนนี้ น้ำหอมค่อยๆยกแขนของนิโคตินออก เธอมองใบหน้าหล่อเหลาคมคายของชายหนุ่มอยู่นาน ก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง หญิงสาวอยากเป็นอิสระ แม้กระทั่งจะใช้ความตายเพื่อหนีเขาไป แต่เธอก็ไม่สามารถหนีเขาไปได้เลย เขาไม่ยอมให้เธอตายจากเขาไป เหมือนที่เขาเคยพูดไว้ทุกครั้ง หอม หอมจะไปไหน นิโคตินคว้าร่างบางของหญิงสาวเอาไว้ ชายหนุ่มเพิ่งจะได้นอนไม่ถึงสิบนาทีเอง เขาระแวงไปหมด กลัวว่าเธอจะตาย หรือว่าหายไปจากชีวิตของเขา หอมรู้ไหมว่าเมื่อคืนตินกลัวไปหมด กลัวว่าหอมจะเป็นอะไร กลัวว่าหมอจะช่วยชีวิตหอมไม่ได้ ตินกลัวไปหมด กลัวว่าตินจะต้องสูญเสียหอมไป และถ้าเป็นอย่างนั้น ตินคงทนไม่ได้แน่นอน ไร้คำพูดใดๆ ออกมาจากปากของหญิงสาว เธอกำลังครุ่นคิด แต่ตอนนี้เธอก็ยังคิดอะไรไม่ออก สมองของเธอมันเบลอไปหมด ไม่รู้ว่าจะควรอยู่แบบไหน หรืออยู่อย่างไรดี หญิงสาวทนกับเขามาตลอดเกือบสามปี หอมจะไปไหน เดี๋ยวตินจะพาไปเอง หอมจะได้ไม่คิดจะหนีตินไปอีก ต่อให้หอมพยายามตายไปจากติน ตินก็จะไม่ยอม ยิ่งหอมทำแบบนี้ ตินก็ยิ่งระวัง ต่อจากนี้ไป ตินจะจ้างคนมาเฝ้าหอม ไม่ให้คลาดสายตา ตินต้องทำแบบนี้แล้วล่ะ เพราะตินจะไม่ยอมสูญเสียหอมไปแน่นอน นี่นาย นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร เราจะทนกันไปเพื่ออะไร ในเมื่อหอมเป็นทุกข์ นายเองก็ไม่มีความสุข ต่างฝ่ายต่างจบกันไป เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันจะไม่แย่เหมือนที่เราทนกันอยู่ทุกวันนี้หรอกนะติน ตินไม่ปล่อย ตินจะไม่ยอมปล่อยหอมไป ตินจะอยู่แบบนี้ ทนกันไป เจ็บปวดกันไปทั้งสองฝ่ายแบบนี้ละดี ตินขอเป็นตัวร้ายที่รักหอมที่สุด ได้มีหอมอยู่เคียงข้างกาย ดีกว่าเป็นพระเอกในนิยายที่ยอมปล่อยไปแล้ว ตัวเองต้องมาเจ็บปวด นายจะใจร้ายไปถึงไหน อยากให้ใจดี หอมก็เปิดใจ และรักตินบ้างสิ แล้วเราจะทนกันไปแบบนี้เพื่ออะไร หอมไม่ต้องการ แต่ตินต้องการ หอมจะไปไหน บอกตินนะ เพราะตินจะไม่ยอมให้หอม คลาดสายตาของตินแน่นอน ทำไมไม่ยอมให้หอมตายไปสักที หอมคิดว่าการตายแล้วมันจะจบเหรอ ไม่มีทาง นี่หอมจะไปห้องน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวตินจะพาไป อย่าคิดจะใช้ความตายเพื่อหลุดพ้นตินไปได้ ตินไม่ยอมเด็ดขาด หอมจะไปห้องน้ำไหม เดี๋ยวตินพาไป ไปก็ได้ แต่นายอยู่นี่แหละ เธอใช้มือปาดน้ำตาที่แก้มของตัวเองออก จากนั้นก็ลงจากเตียง นิโคตินตามไปพยุงร่างของเธอเอาไว้ ไม่ต้อง หอมไปเองได้ เธอพยายามผลักเขาออกไป แต่เขาก็ไม่ยอมอยู่ดี เธอต้องยอมรับในจุดนี้แล้วใช่ไหม การที่จะต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต เธอไม่มีทางหลุดพ้นไปได้เลย ไม่ ตินไม่ไว้ใจหอม น้ำหอมถอนหายใจออกมาแรงๆ ไม่ว่าเธอจะห้ามปรามแค่ไหน เขาก็ไม่ฟังอยู่ดี เธอเลือกที่จะเงียบดีกว่า เขาอยากจะทำอะไร ก็ปล่อยให้เขาทำไป ชีวิตของเธอไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งความตาย เธอก็เลือกมันไม่ได้ เพราะเขาจะไม่ยอมให้เธอตายไปนั่นเอง ออกไปเถอะ หอมจะทำธุระส่วนตัว เธอพูดเสียงเรียบๆ พร้อมกับเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ผ่านมาเกือบสามปีแล้ว ความรู้สึกที่มีต่อนิโคติน มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เลย เธอไม่สามารถที่จะรักเขาได้จริงๆ ตินไม่ยอม ตินไม่ปล่อยให้หอมอยู่คนเดียวเด็ดขาด หอมจะทำอะไร ตินจะช่วยหอมเอง หอมอยากแปรงฟันไหม ตกลงว่านายจะไม่ออกไปใช่ไหม ใช่ งั้นก็อยู่เถอะ แต่ช่วยหลบหน่อย หอมจะแปรงฟัน เดี๋ยวตินทำให้นะ หอมอยู่เฉยๆ นิโคตินหยิบยาสีฟันกลับแปรงสีฟันของเธอขึ้นมา จากนั้นเขาก็บีบยาสีฟัน แล้วส่งแปรงสีฟันนั้นให้กับเธอ ให้ตินแปรงฟันให้ไหม ไม่เป็นไร หญิงสาวเอ่ยขึ้น ก่อนที่จะรับแปรงสีฟันของตัวเอง แล้วมาแปรงฟันอยู่เงียบๆ ทุกการกระทำของเธออยู่ในสายตาของเขาตลอด อาบน้ำไหม เดี๋ยวตินจะช่วยอาบให้ ยังรู้สึกมึนๆ กับฤทธิ์ยาอยู่หรือเปล่า ทีหลังหอมอย่าทำแบบนี้อีกนะ ต่อให้หอมตายไป หอมคิดหรือว่าปัญหาทุกอย่างมันจะจบ ไม่มีทาง ยิ่งหอมทำแบบนี้ ตินก็จะยิ่งไม่ปล่อยหอมไปแน่นอน นายจะทำแบบนี้เพื่ออะไร เพราะฉันรักเธอไงล่ะ ติน เลิกพูดเถอะ ตินจะอาบน้ำให้หอมเองนะ อาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ชายหนุ่มอาบน้ำให้หญิงสาวอย่างเบามือ เขานึกโกรธตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่กระทำรุนแรงกับเธอ บีบบังคับเธอทุกอย่าง จนเธอทนไม่ไหว และทำร้ายตัวเอง หนาวไหม นิโคตินหยิบผ้าเช็ดตัวมาเช็ดตัวให้กับเธออย่างเบามือ จากนั้นก็หยิบชุดคนไข้มาเปลี่ยนให้กับเธอ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วก็พาเธอมานั่งที่เตียงคนไข้ นายจะทำอะไร ก็จะทาครีมให้ เขาหยิบครีมบำรุงผิวมาทาให้กับเธอ เธอมองการกระทำของเขาก่อนที่จะเบือนหน้าหนี นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกนะ หอมทำเองก็ได้ นายไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรให้หอมหรอก ผัวเมียกันก็ต้องทำให้กันอยู่แล้ว หอมอย่าคิดมากเลย เขาทาครีมให้กับเธอ จากนั้นก็หวีผม เขาหวีผมเธอเบาๆ แล้วรวบเป็นหางม้า พร้อมกับมัดผมให้กับเธอ กินข้าวเลยไหม ยังไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกินนะ กินข้าวกันเถอะ นิโคตินแกะข้าวต้มใส่ถ้วย จากนั้นก็ยกมาให้เธอ เขาตักข้าวต้มเพื่อที่จะป้อนให้เธอ หอมกินเองได้ ตินอยากจะป้อน กินเยอะๆนะ นิโคตินพยายามป้อนข้าวต้มให้น้ำหอมให้ได้ เธอมองหน้าเขาอยู่นาน ก่อนจะยอมอ้าปากกินข้าวต้มแต่โดยดี หอม ตินขอโทษ ตินขอโทษนะ หอมอาจจะไม่สนใจคำขอโทษของติน เพราะหอมยังโกรธเกลียดตินอยู่ แต่ตินอยากจะขอโทษ ตินขอโทษ ขอโทษจริงๆนะ เขาเอ่ยคำขอโทษ แต่เธอไม่พูดอะไรสักคำ ต่างคนต่างเงียบ ความรู้สึกของเธอตอนนี้ บางทีเขาก็อ่อนโยนเหมือนกัน แต่พอได้ร้าย เขาก็ร้ายสุดๆ เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะเชื่อเขาได้หรือไม่ หรือว่าควรจะปล่อยผ่านไป กินข้าวเถอะนะ นิโคตินตักข้าวใส่ปากของเธอ น้ำหอมนั่งกินเงียบๆ ไม่พูดอะไรสักคำ ในเมื่อหญิงสาวตายไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ เธอคงต้องอยู่กับเขาไปตลอด รอวันที่เขาเบื่อเธอเมื่อไหร่ เขาอาจจะปล่อยเธอไปก็ได้ เธอรู้ว่านิโคตินต้องการมีลูก เขาจะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการจากเธอแน่นอน ตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาดีกับเธอมาตลอด เธอไม่เคยเรียกร้องที่จะให้เขามาดูแล แต่เขากลับทำทุกอย่างให้เธอด้วยความเต็มใจ จนมาถึงวันนี้ วันที่น้ำหอมออกจากโรงพยาบาล หอมไปกินข้าวด้วยกันนะ มีอาเอ่ยขึ้นกับลูกสะใภ้แต่น้ำหอมก้มหน้านิ่ง ไม่ต้องกลัวแม่หรอก แม่ไม่ทำอะไร ไปกินข้าวเสร็จ หอมก็กลับบ้านไปกับติน ส่วนแม่จะบินกลับสวีเดน ก็ได้ค่ะ ที่ร้านอาหาร กินเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง ต่อให้มีเรื่องร้ายแรงขนาดไหน ก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ น้ำหอม ชีวิตคนเรามีคุณค่า ไม่ว่าเรื่องอะไรที่หอมเจอมา มันจะแย่มากมายขนาดไหน เราต้องผ่านมันไปให้ได้ มีอาเอ่ยกับน้ำหอม ค่ะ ต่อไปนี้หอมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ไม่โกรธ ไม่เกลียดหอมเหมือนแต่ก่อนแล้ว หอมจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่หอมเจอ มันจะแย่มากมายขนาดไหนก็ตาม หอมจะถือว่าหอมทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนที่หอมรักมากที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดหอมไปแล้วก็ตาม แม่ไม่รู้หรอกนะว่าหอมเจออะไรมา ไม่รู้ว่าหอมต้องพบเจอเรื่องแย่ขนาดไหน แต่ถ้าหนูทนไม่ได้ หนูบอกแม่มาเถอะ แม่พร้อมที่จะยื่นมือช่วยหนูทุกเรื่องนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นิโคลัสไม่ได้มาหรอกนะ แม่โทรไปหาตั้งหลายรอบ ไม่รับสายเลย เลยโทรไปหาอีธาน อีธานบอกว่าเขาคลุกอยู่กับเด็กสาวสองวันแล้ว ยังไม่ออกมาจากห้องเลย นิโคตินหัวเราะในลำคอเบาๆ เมื่อได้ฟังคำพูดของผู้เป็นมารดา ผู้หญิงคนนั้นคงจะปางตายแน่ๆ เห็นว่าแอบมาถ่ายรูปนิโคลัสถึงในห้องนอน แม่รอดูตอนต่อไปเถอะครับ นิโคตินเอ่ยพร้อมกับตักอาหารใส่จานของน้ำหอม น้ำหอมนั่งฟังเงียบๆ เธอรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องนิโคลัสกับผู้หญิงคนอื่น เพราะใจของน้ำหอมมันไม่เคยลืมเขาเลยนั่นเอง จบตอนที่ สิบแปด ขอโทษ ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ